เข้าใจว่าตามที่เขาวางกำหนดการไว้ก็จะมีภานุพงศ์จาดนอกภานุพงศ์จาดนอกเนี่ยนะฮะจริงๆนะที่เขาแจ้งเกิดเนี่ยรอบนี้ก็คือที่ระยองที่เขาไป
ชูป้าย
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 หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะเข้าไปพูดอีกรอบหนึ่งที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ห้าสิบแปดกรกฎาคม
แล้วเสร็จแล้วเขามาออกเป็นแขกรับเชิญที่นี่หนหนึ่งนี่
ใช่ที่
วันนั้นเขามา
Talking Thailand
วันนั้นเขามา talking กับเพื่อนอีกคนที่ระยองมาฮะ
ใช่ฮะ
อ่าแล้วผมก็คิดว่า
แต่แต่คุณเขาไม้ พูดคนเดียว
ไม่พูดคนเดียว
พูดคนเดียว
แล้วหลังจากนั้นผมก็คิดว่าเขาจะเริ่มแบบเฟดตัวไปปรากฏว่าไม่เฟดฮะเจอหมายจับมา <laughs> หมายจับมา ยิ่งยิ่งเกิดยิ่งกว่าเดิมอีก
โอ้โหวันที่หมายจับนี่พีคมาก
น่าสนใจ
พีค
โอ้โหสถานการณ์ร้อนแรงแบบ นาทีต่อนาทีเลยฮะ
แต่ว่าที่จะต้องติดติด จี พี เอส tracking เนี่ยคืออานนท์ นำภาเพราะว่าอานนท์ นำภาทุกๆครั้งที่ผมฟังเขาปราศัยเนี่ยนะฮะรอบที่เขาไปตรงราชดำเนินเสร็จแล้วอีกวันเนี่ยนะฮะมาละโดนโดนลากตัวไปแล้วไม่อุ้มนะเพราะว่าบางคนเนี่ยคือคืออุ้มคือคือบางคนไม่ไม่พอไม่ให้ความร่วมมือเนี่ยเจ้าหน้าที่ใช้วิธีลากเอา
อ่า
นะฮะ เพนกวินเนี่ยก็ยังไม่โดนลากไป
ฮะ
ยังไม่โดนแต่เพนกวินบอกว่าตัวเองโดนหมายจับแล้วแต่ว่าเพนกวินเนี่ยตั้งใจอารยะขัดขืน
โดนไหม ก็น่า แต่น่าสนใจนะคือตำรวจยืนอยู่ข้างหน้าตำรวจไม่จับ
ไม่อุ้มตำรวจไม่อุ้มเพนกวินนะ
อ่า นะ
อุ้มไม่ไหว
ไม่รู้ ไม่ไหวหรืออะไรสักอย่างแต่ว่า
อุ้มไม่ไหว
แต่ว่าคืออย่างนี้ตกลงแล้วอานนท์เนี่ยพอได้รับการปล่อยตัวออกมาโฟกัสของข่าวอยู่ที่เขาทั้งหมด เพราะว่าทุกคนรู้ว่าพอเขาไปเวทีไหนเนี่ย เขาจะพูด
ครับเพราะเขาประกาศไว้วันที่พูดที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยในงานแฮร์รี่พอตเตอร์
จะ อืม
ว่าเขาจะพูดเรื่องที่เขาตั้งใจจะพูดคือเรื่องที่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์
อ่ะ ซึ่งปรากฏว่าพอเขาพูดต่อเมื่อคืนนี้ผมก็นั่งดูอ้าว แล้ววันนี้ มันต้องมีอีกหมายมันต้องมีการจับตัวอีกรอบหนึ่งไง
ไม่มัน
ถ้าไม่มีก็แสดงว่าเจ้าหน้าที่
เขายังไม่มีผิดอะไรในวันที่พูดงานแฮร์รี่พอตเตอร์นะ
เข้าใจแต่ว่า
ที่เขาโดนจับเนี่ยโดนสิบแปดกรกฎาคม
อ่ะแต่ถ้าเกิดวันนี้แต่ผมคิดว่านี้มันสำคัญ ถ้าเกิดวันนี้อานนท์เนี่ยพูดที่ธรรมศาสตร์ได้โดยที่เจ้าหน้าที่ไม่ทำอะไรเลย มันจะแปลว่าคนอื่นก็สามารถพูดในเนื้อหาแบบอานนท์ได้นะ
ก็นี่คือความ
ในเวทีต่างๆอ่ะแล้ว
ก็ควรจะได้ไหม
นี่คือความตั้งใจของคุณอานนท์เพราะถ้าผิดกฎหมายก็ว่ากันมาเลย
ไม่แต่ แต่ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดเริ่มเป็นอย่างนั้นเมื่อไหร่ผมไม่เชื่อว่ารัฐบาลนี้อยู่ได้นะ คือคือสถานการณ์มันเปลี่ยนได้เหมือนกันนะคุณชูวัฒน์เพราะว่าในขณะที่พลเอกประยุทธ์เมื่อกี้เราพูดเรื่องการลอยตัวเนี่ยแกอาจจะลอยอยู่ได้ตอนนี้ไง แต่ว่ามันจะมีฝ่ายที่ไม่อยากให้แกลอยแล้วไงถ้าเกิดจู่ๆอีกยี่สิบคนพูดอย่างอานนท์ นำภาสถานการณ์ในสังคมมันมันขยับนะ
แต่ประเด็นก็คือ
บิ๊กตู่อาจจะขยับนะ
แต่ถ้าบิ๊กตู่สามารถประคองสถานการณ์นั้นได้ให้เป็นเรื่องปกติขึ้นมา
อ่า
อันนี้คือการขยับและการพัฒนาของระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขโดยเฉพาะตัวสถาบันพระมหากษัตริย์จะปรับตัวทันสมัยขึ้น
นะ
อืมอืม
อ่าฮะ
ปรับตัวเข้ากับโลกได้มากขึ้น
อ่าอ่า
สิ่งที่อานนท์พูดเป็นคุณูปการ
อืม
ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขโดยรวม
อืม
อันเนี้ย ปฏิเสธไม่ได้เลยคุณไปถามเลยผู้ปัญญาชนฝ่ายขวาก็จะบอกว่าเออสิ่งที่อานนท์พูดเนี่ยปฏิเสธไม่ได้
แต่ว่าการที่ปัญญาชนฝ่ายขวายังยังไม่ขยับ ออกมาเนี่ยมันก็น่าสนใจ
ก็เขาจะขยับทำไมอ่ะ
น่าสนใจแล้วแค่นี้
นะอีกมิติน่าสนใจนะ
น่าสนใจแล้ว
ก็น่าสนใจแล้ว
น่าสนใจในอีกมิติหนึ่ง
เพราะเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นคำถามที่มันจะต้องได้รับคำตอบอยู่ระดับหนึ่งอะ
แต่แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคุณชูวัฒน์ในมุมหนึ่งความที่อานนท์พูดคนเดียวเนี่ยและปัญญาชนฝ่ายขวาหรืออะไรก็ว่ากันยังไม่ขยับหรือรัฐบาลยังไม่ขยับเนี่ย
ฮะ
มันไม่ได้แปลว่าถ้ามีอานนท์อีกสามสิบคนเนี่ย
คือ
แล้วรัฐบาลจะอยู่เฉยๆเหมือนเดิมนะคือคือ
คือยุทธวิธีของเขาคือปล่อย
ก็ใช่
มันไม่แน่นะ
ยุทธวิธีของเขาคือปล่อยให้อานนท์พูดไปเรื่อยๆและดูว่ากระแสสังคมและการปลุกปั่นจะทำให้อานนท์กลายเป็นผู้ร้ายเมื่อไหร่
นั่นคือวิธีของรัฐบาล
นั่นคือวิธีของเขาและอีกอย่างที่เขาจะต้องระวังก็คือว่าเขาจะต้องไม่ให้ไปถึงจุดเพราะเขาต้องระวังหลังไงเพราะรัฐประหารมันก็คือทางออกของอีลิทไทยเสมอๆ
อ่า แต่บิ๊กแดงก็ไม่กล้ายึดหรอกตอนนี้
เพราะฉะนั้น แต่ไม่รู้สิ
ไม่กล้าแต่ว่าคือผมผมคิด
คือบิ๊กแดงคือคือตอนเราคือทั้งหมดที่เราคุยในเรื่องที่มันไม่ควรจะมานั่งคุยกันแล้วนะเนี่ย
ไม่รู้สิ ทุกคนทุกคนก็พูดว่าไม่กล้าทั้งนั้นนะฮะแต่ทุกคนก็กล้าหมดนะฮะ
ฮะ แต่บิ๊กแดงคือผู้ใต้บังคับบัญชาพลเอกประยุทธ์นะ
อุ้ยทหารทุกคนที่รัฐประหารก็เป็นผู้ใต้บังคับบัญชานายกจากพลเรือนทั้งนั้นนะฮะ
ไม่แต่ว่า แต่ว่าในกรณีนะปัจจุบันผมว่าโครงสร้างมันไม่เอื้อให้ทำรัฐประหารแบบเมื่อก่อนง่ายๆแล้วไง
ผมคิดว่าไม่ได้
อ่า
มวลชนไม่เอารัฐประหารชัดเจนไม่ว่าจะ
อ่า
อ่า
เป็นหน้าไหนไม่ว่าจะเป็นฮีโร่แบบ
อืม
นะ
คนไหนหรือว่าสมมุติต่อให้ทักษิณหรือทำรัฐประหารคุมกองทัพทำรัฐประหาร
อ่า
มันมัน
คนก็ต้าน
อ่าโดย
อ่า
concept มันไปต่อไม่ได้มันไปต่อไม่ได้
ไปไม่ได้ ฮะ
อย่างไรก็ดีเนี่ยสถานการณ์วันนี้คือเย็นนี้เนี่ยนะฮะ อานนท์ นำภาพานุพงษ์จาดนอกที่ธรรมศาสตร์ไฮไลท์ของข่าวพูดตามตรงเนี่ยนะ เรื่องอื่นเนี่ยนะ
ฮะ
คือมันไม่มีใครสนใจแล้วนะคือเรื่องอื่นมันแค่ยกตัวอย่างเมื่อวานนี้มันมีการเลือกตั้งซ่อมเนี่ยนะ สมุทรปราการเนี่ยกรุงศรีวิไลเนี่ย
อ้าว ลืมไปเลย
who cares มันไม่มีใครสนใจแล้วอาจารย์วิโรจน์
<laughs>